สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ ห้า เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของจิตวิทยาการเทรดของปู่โอนิลครับ William J O'Neil นะครับ เผื่อใครไม่รู้จักก็เนี่ยฮะ คนเขียนเล่มนี้นะครับ คัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมนะครับแล้วก็จริงๆชื่อเนี้ยต้นฉบับนะ How to Make Money in Stock ครับ นี่เป็นหนังสือการเทรดที่ดีที่สุดครับตั้งแต่ เหมือนกับมีคนยกย่องนะผมนี้แล้วกัน นี่เป็นหนึ่งใน หนังสือการเทรดที่ดีที่สุด ตั้งแต่มีการเขียนมาครับเล่มนี้ครับ เพราะว่าเอาไปใช้งานได้จริงแล้วก็ มี มีการนำเสนอในแบบที่บ้าพลังมากครับนะฮะ ผมก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์นะครับ ที่ ชอบงานของแกนะฮะ จึง พยายาม หาข้อมูลเกี่ยวกับ แนวคิดของแกมานำเสนอให้ท่านได้ฟังนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของจิตวิทยาการเทรดนะครับมาดูกันนะครับผมได้คัดมาจาก เว็บต่างประเทศนะครับคำ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาแปลเป็นไทยให้ท่านได้ฟังกันนะครับข้อหนึ่งนะครับ อย่าได้พยายามโต้เถียงกับตลาด จงให้สุขภาพ และความสบายใจของคุณสำคัญกว่าหุ้นทุกตัวที่คุณมีครับ อย่าได้ ให้หุ้นมีความสำคัญ มากกว่าชีวิตและสุขภาพคุณนะฮะ หุ้นเป็นเพียงแค่เบี้ยตัวหนึ่งที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายคือความมั่งคั่งเท่านั้นแต่หุ้น ไม่ใช่เจ้าชีวิตคุณนะครับ นี่สิ่งที่ปู่บอกนะและผมก็มาขยายความนะครับ สอง จงมีเป้าหมายที่ชัดเจนและรับรู้ถึงสิ่งที่ตลาดกำลังบอกคุณ จงอย่าได้พยายามพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณพูดหรือคุณทำ เมื่อวานเนี้ยหรือว่าหลายสัปดาห์ที่แล้วนั้นถูก อย่าพยายามพิสูจน์ครับ เพราะว่า ถ้าคุณพยายามพิสูจน์นั้น มันจะทำให้คุณ เจ๊งยับเยินในตลาดหุ้นเร็วที่สุดครับ การพยายามเถียงตลาดการพยายามพิสูจน์ว่าคุณ คิดถูกแต่ตลาดคิดผิดนั้น มันเป็นวิธีการที่ทำให้คุณเจ๊งหุ้นไวที่สุดครับ จงเจียมตัวครับ จงถ่อมตนและมองตลาดด้วยความเป็นกลางมากที่สุดครับ ข้อนี้สำคัญนะครับ อย่าให้อีโก้ เป็นเจ้านายคุณ เพราะว่าอีโก้ การใช้อีโก้ในการเทรดการพยายามพิสูจน์ว่าคุณถูกแต่ตลาดผิด เป็นทางด่วนครับที่จะพาคุณไปสู่ การพ่ายแพ้อย่างยับเยินไวที่สุด สาม ความลับทั้งหมดในการปั้นพอร์ตให้โตในตลาดหุ้น ไม่ใช่การชนะทุกครั้ง แต่เป็นการเสียให้น้อยที่สุด เมื่อคุณทำผิดครับนะฮะข้อนี้ก็อธิบายผ่านนะครับ win rate ครับ ไม่จำเป็นต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่จำเป็นเลย แค่คุณมี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมตีนะ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็รวยได้แหละครับ ก็รวยได้ ถ้าจำกัด risk ครับ ถ้าจำกัด risk และปล่อย และให้ reward สูงๆครับ สูงกว่า หลายเท่าครับสูงกว่าหลายเท่า ยิ่งมากยิ่งดีครับนี่ฮะ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่สำคัญครับ ความลับจริงๆไม่อยู่ที่ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ความลับอยู่ที่ว่าคุณจำกัด risk ให้น้อยไว้แล้วก็ปล่อยให้ reward เติบโตมากที่สุดครับ Let profit run cut your loss short แล้วก็ let your profit run นี่คือความลับที่แท้จริงที่ปู่โอนิวเจอนะฮะคำเนี้ยมันก็แปลง่ายคือ let คือ cut your loss short และ let your profit run นั่นแหละ ถ้าเราแปลแบบแบบเข้าใจง่ายๆนะฮะสี่ครับ นี่เป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นคือ อะไรก็ตามที่ดูเหมือนว่ามันแพงอยู่แล้ว มันมักจะแพงมากไปอีกครับ และอะไรก็ตามที่ดูเหมือนว่าถูกมากเกินไปแล้ว ยังสามารถถูกไปกว่าเดิมได้อีกครับ สิ่งที่ดูเหมือนสูงก็สูงไปอีกครับ ราคาหุ้นน่ะนะ ราคาหุ้นที่เรามองว่ามันสูงนะเนี่ยวิ่งไกลนะเนี่ย มันก็อาจจะไปไกลได้อีก ราคาหุ้นที่คุณมองว่าให้มันต่ำมากเนี่ย มันก็สามารถลงต่ำได้อีกครับ เรียกว่าแนวโน้มครับนะฮะห้าสิ่งแรกที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเทรด ให้ได้ผลงานเหนือค่าเฉลี่ยนั้น มันไม่ใช่การที่ซื้อหุ้นที่ใกล้จุดต่ำสุดเลย แต่เป็นการซื้อหุ้นในตอนที่มันได้ทะลุทำจุดสูงสุดใหม่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ย้อนแย้งเลยนะ คนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าถ้าอยากจะทำเงินก้อนโตจากการเทรดต้องซื้อหุ้นให้ได้ที่ราคาต่ำสุด แต่ปู่นิวไม่ใช่ครับ แกเล่นหุ้นตามแนวโน้มคือซื้อหุ้นในตอนที่ราคามันทะลุจากฐานราคา ซึ่งทะลุไปแล้วทำจุดสูงสุดใหม่ต่างหาก ทำใจยากนะนี่นะผมไม่เคย เคย ตอนแรกผมก็มาด้วยการพยายามซื้อหุ้นที่ราคาต่ำสุดแต่ว่า ไม่ work เลยว่ะ จนกระทั่ง เออลองปรับดูซื้อตอน breakout ก็ work ดีนะมันก็ทำให้เรา พอมีกำไรมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ต่อมาปรัชญาการเทรดผมคือ หุ้นทุกตัว ล้วนแย่ หุ้นทุกตัวล้วนแย่แต่มันจะกลายเป็นหุ้นดีก็ต่อเมื่อมันวิ่งขึ้นครับ ถ้าคุณซื้อหุ้นแล้วมันร่วงให้ขาดทุน ต้องขายทิ้งให้ไว การเก็บหุ้นขาดทุนไว้ในพอร์ต คือความผิดพลาดของนักเทรดจำนวนมากครับ นี่เป็นสิ่งที่สายโมเมนตัมนะครับเขาตระหนักรู้ว่าเออ มันก็เป็นแบบการเทรดมีมีหลายแนวนะ บางคนก็ชอบที่ short against port ใช่ไหมซื้อแบบเออซื้อสู้ให้ได้สู้จนชนะตัวนั้นให้ได้ครับก็มีนะ สู้แบบถัวจนชนะก็มีนะมันก็คุณอาจจะชนะก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นสายโมเมนตัมแบบปู่นิวเนี่ยคือเขาเขาไม่สนใจครับ หุ้นเขาซื้อหุ้นเพราะว่ามันวิ่งขึ้นซื้อแล้วพ่อมองว่ามัน มันมีศักยภาพหรือมันทำท่าจะวิ่งขึ้นมันมันน่าจะวิ่งขึ้นแหละคือซื้อแต่ว่าถ้าซื้อแล้วมันวิ่งสวนทางร่วงลงนี่แค่ขายนะ นี่เป็นปรัชญาของการเทรดสไตล์โมเมนตัมนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าคุณเป็นนักเทรดสาย ที่เรียกว่า สายถัว ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคุณอาจจะชนะก็ได้แต่ผมไม่จะเป็นไงแต่ผมศรัทธาสายนี้มากกว่านะครับดังนั้น สไตล์ใครสไตล์มันนะจงเชื่อมั่นในสไตล์ตัวเองครับถ้าคุณทำแล้วคุณได้กำไรเนี่ยก็ถือว่านั่นแหละคุณมาถูกทางนะครับไม่จำเป็นต้องเทรดเหมือนกันหมดทุก หมดทุกคนนะมันก็ไม่มีทางที่สำเร็จหรอกเพราะว่า จริตคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ต่อมานะครับ เนื่องจากตลาดมีแนวโน้มที่จะวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิด ผมบอกเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลทั้งหมดที่คุณได้ยินมาจากรายการทีวีนั้น มันเป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัว ซึ่งความเห็นส่วนตัวนั้นแทบจะไร้ค่าเสมอ ข้อเท็จจริง และตลาดหรือว่ากราฟเนี่ยนะ มีความน่าเชื่อถือมากกว่าความเห็นเสมอครับเนี่ยฮะ ปู่นิวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณได้รับ ได้ดูข่าวดูเขาคือคุณได้ คุณได้ฟังกูรูพูดอ่ะคุณได้ดูสิ่งที่ บทความเชียร์หุ้นต่างๆนานานะ มันเป็นแค่ความเห็นนะ สิ่งที่ซึ่งความเห็นนะมันมันมันไม่น่าเชื่อถือหรอก สิ่งที่คุณควรเชื่อหรือคุณควรใส่ใจมากสุดก็คือว่ากราฟครับแล้วก็ข้อเท็จจริงครับนะฮะ จริงๆข้อเท็จจริงกับกราฟเนี่ยข้อเท็จจริงมันก็เป็นเรื่องลอยๆนะแต่ว่ากราฟนี่คุณจับต้องได้และคุณดูชัดเจนครับนี่ก็เป็นมุมมองนะมุมมองของสายกราฟนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะปู่นิวนี่สายเทคนิคจ๋าเลยนะฮะ แกจะเชื่อกราฟมากกว่าและแกก็คิดว่า กราฟหุ้นนั้นราคาหุ้นนั้นมันสะท้อนทุกอย่างลงไปนั้นหมดแล้วครับนี่เป็นหลักการของทฤษฎีดาวนะเป็นหัวใจของ แนวคิดทางเทคนิคเลยเนี่ย ต่อมาครับความคิดเห็นส่วนตัวความรู้สึก ความหวัง และความเชื่อเกี่ยวกับตลาดหุ้นนั้นมักจะผิดเสมอ และมันมักจะอันตรายมากๆเลย ในทางกลับกันครับ กราฟนั้นและข้อเท็จจริงนั้น แทบจะไม่ผิดเลย นี่ชัดเจนครับ มันก็ตรงกับสิ่งที่ เจสซี่เรียกหมอว่า ความเห็นผิดเสมอ แต่ตลาดไม่เคยผิดคล้ายกันไหมปู่นิวนี้ก็เอาเอาสิ่งที่ ที่คนที่แกศรัทธานะไอดอลแกเอามาขยายความมามาขยายในภาษาที่ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับคือความเห็นความรู้สึกความหวังความเชื่อเนี่ยไม่มีค่าเลย อย่าไปเชื่อมันมันผิดเสมอแต่จงเชื่อกราฟ กราฟนี่แหละบอกความจริงของทุกอย่างแล้วครับนี่ฮะนี่เป็นหลักการนะฮะของสายเทคนิคนะฮะ ต่อมานะครับจงเขียนข้อผิดพลาดของคุณ ลงไปในกราฟเลยคือปริ้นกราฟออกมาแล้วเขียนลงไปว่าทำไมคุณผิดพลาดตัวนี้ ศึกษามันครับแล้วก็เขียนกฎเพิ่มเติมเพื่อที่จะ แก้ไขและลดข้อผิดพลาดนั้น เพราะว่าถ้าคุณลดได้นะ คุณก็จะไม่เสียเงิน แบบนั้นอีกครับ นี่เป็นหลักการที่ผม เข้าใจนะและผมเอาไปเขียนหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการมีวินัยในการทำตามกฎนะครับผมบอกคุณว่า กฎอ่ะ มันต้องต้องเกิดจากตัวคุณนะครับ กฎต้องต้องต้องเกิดจากตัวคุณ ต้องเกิดจากผู้สร้างและผู้ทำนะครับ ผู้เขียนกฎและผู้ทำกฎ ต้องทำมันขึ้นมาเองครับ ไม่ควรมาจากคนอื่นครับเพราะว่าถ้าคนอื่นให้กฎคุณมานะคุณจะทำไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณยังไม่ถ่องแท้กับมันเนี่ย ซึ่งการที่เห็นกฎได้ดีนั้นมันต้องเกิดความต้องการที่อยากจะดีจริงๆครับ คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นจริงๆอ่ะ แล้วคุณจะได้กฎที่มันแบบ ลึกซึ้งกฎที่คุณทำตามได้โดยที่ไม่บิดพลิ้วครับที่สำคัญนะข้อนี้กฎนะครับดังนั้นเนี่ยที่ปู่นิวทำคือแกพยายามตอกย้ำเนี่ยว่าเออฉันผิดเรื่องนี้จริงวะเนี่ยกราฟบอกชัดเลยเนี่ยว่าฉันผิด เดี๋ยวฉันยังคงทำผิดอยู่ดังนั้นเนี่ย มึงอย่าทำแบบนี้อีกเนี่ยฮะนี่เป็นหลักการสอนตัวเองครับในแบบของคนที่ เขาเรียกว่าเป็นโค้ชตัวเองได้จะคิดแบบนี้ได้นะฮะ ต่อมานะครับ ตลาดสามารถกำจัด ความภูมิใจที่มากเกินไปและอัตราของคุณ ให้เล็กลงได้อย่างง่ายมากครับคือตลาดสามารถที่จะตบหน้าคุณได้อย่างง่ายๆเลย ทำให้คุณแบบฝ่อลงได้อะไรก็ตามที่คุณเคยเคยพองๆตัวแล้วตลาดทำให้คุณฝ่อได้ในทันทีเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย กุญแจสำคัญเนี่ย คุณต้อง ถ้าคุณอยากรอดได้รวยนะ ต้องมีเป้าหมายชัดเจนก่อนนะฮะ แล้วก็ ทำตาม กระแสตลาดครับ อย่าได้พิสูจน์ว่าตัวเองถูกครับอันนี้ข้อนี้ก็เหมือนกับข้อที่แรกข้อแรกๆกันนะคือว่า อย่าพิสูจน์ครับอย่าพยายามพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นคนถูกแต่จงทำตามตลาดเท่านั้นฮะเพราะว่าตลาดเนี่ย สามารถทำให้คุณฝ่อได้ ในชั่วพริบตาเลยนะครับนี่เป็นเรื่องจริงคนที่เคยแบบพยองพยองนะ เจอตลาดเล่นมันอ้วกเลยนะฮะ อันตรายครับนะฮะต่อมานะครับ ปู่บอกว่าจำไว้เลยนะ อย่าเล่นท่ายากนะ keep it simple นะฮะ การลงทุนให้กำไรนั้น มันไม่ง่ายหรอกนะฮะถ้าง่ายจริงคนทั้ง นักเล่นหุ้นทั้งหมดก็รวยใช่ไหมทำไม มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองที่รวยแสดงว่า มันก็หินน่ะนะ ปู่บอกว่าอย่าพยายามเล่นท่ายาก แต่ให้จงศึกษาและทำตาม พื้นฐานของ CANSLIM เข้าไว้นะฮะ และก็ศึกษาแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ ให้คุณทำได้แบบง่ายๆ ย้ำนะครับว่าอย่าศึกษาแล้วไปใช้ยากไม่ดีครับเพราะว่า อะไรก็ตามที่คุณต้องเอาไปเข้า Excel ก่อนหรือคุณต้องคิดซับซ้อนหลายหลายสี่สี่ห้าชั้นเนี่ยเพื่อที่จะแบบเอาชนะ เอาชนะตลาดเนี่ย ยากครับโอกาสแพ้สูงมาก Keep it simple จะ stupid นะฮะนี่สำคัญที่สุดนะ ต่อมานะครับ การซื้อหุ้นโดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หรือทำไม คุณควรขายมันเนี่ย ก็เหมือนกับการซื้อรถโดยที่ไม่มีเบรก หรืออยู่ในเรือโดยที่ไม่มีชุดชูชีพ หรือเรียนการบิน ที่สอนวิธีการขึ้นเครื่องบินแต่ไม่รู้วิธีการลงจอดโอ้โหนี้คมนะ การซื้อหุ้นโดยที่ไม่รู้ว่าจะขายเมื่อไหร่ ขายตรงไหนอ่ะ มันเป็นความผิดพลาดอย่างเป็นความเสี่ยงอย่างร้ายแรงมากนะ เสี่ยงเหมือนกับการที่คุณ ขับรถโดยที่ไม่มีเบรกอ่ะ หรืออยู่ในเรือโดยที่ไม่มีชุดชูชีพคือคุณไม่มีอะไรป้องกันตัวเองเลยฮะแบบนี้อันตรายนะฮะ จงเรียนรู้ ที่จะขายหุ้นออกอย่างรวดเร็วในตอนที่คุณยังขาดทุนเพียงเล็กน้อย แทนที่จะจะทนหรือจะทนถือรอและหวังว่ามันจะกลับมาเท่าทุนครับ พูดง่ายๆคือถ้าขาดทุน ให้ขายออกในตอนที่คุณยังเสียหายน้อยๆครับ ต่อมานี่สำคัญนะผมชอบนะตอนนี้ผมเริ่มลงทุน ผมก็ทำผิดพลาดเหมือนกับที่คุณทำนั่นแหละ ปู่เนี่ยฮะคนนี้เป็นไอดอลแล้วก็ได้รับการการันตีว่าสำเร็จเป็น Market Wizard นะครับ แต่ Market Wizard ก็บอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนผมเริ่มต้นผมก็เละเหมือนคุณแหละ <laughs> ผมก็ขาดทุนเละเหมือนคุณแหละเออผมมีกำลังใจนะใช่ไหมหลายคนเนี่ยเหตุผลทำไมผมเขียนเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ย เล่มที่ชื่อว่านักเทรดฮีโร่ว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยผมกล้าเขียนพวกนี้ขึ้นมาว่าอะไรเฮ้ยจริงๆอะ Market Wizard ผมอ่านหนังสือ Market Wizard ว่าเอ้ยจริง เซียนหุ้น <laughs> ก็เละเหมือนกันนะ ดังนั้นการที่เราเละตอนนี้แล้วเรารู้ตัวว่าเราเละเนี่ยมันดีอะมันทำให้เรา รู้ว่าเออ สิ่งไหนไม่ควรทำและสิ่งไหนที่ควรทำวะเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำอันนี้นะเขียนหนังสือขึ้นมาให้คุณอ่านนะ ต่อมานะครับ คุณจะ ไม่แก่หรือเด็กเกินไปหรอก ที่จะเริ่มลงทุนอย่างชาญฉลาดก็คือคุณต้องนับหนึ่งอย่างถูกต้องอ่ะในการในการเทรดในการลงทุนอ่ะ ไม่แก่และไม่ช้าและไม่สายเกินไปหรอกนะ เริ่มวันนี้ซะ คุณอายุหกสิบ ก็สามารถที่จะ ลงทุนอย่างฉลาดได้เออเนี่ยใช้หลักการ CANSLIM ดูสิเนี่ยนี่เป็นหลักการที่ปู่อยากให้บอกนะ ต่อมานะครับ ขั้นตอนแรกในการเรียนรู้วิธีเลือกหุ้นผู้ชนะ ที่ยิ่งใหญ่ก็คือ เรียนรู้ ลักษณะของผู้ชนะในอดีตครับ วิธีการที่จะได้หุ้นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคุณต้องศึกษาตัวที่เคยวิ่งรอบใหญ่มาก่อนนะ หรือพูดง่ายๆว่าวิธีการที่จะได้หุ้นรอบใหญ่ ตัวใหม่ คุณต้องศึกษา หุ้นที่มันวิ่งรอบใหญ่ตัวเก่า มาก่อนว่ามันทำท่ายังไงทำทรงยังไงนะครับก็ ขายของนะครับเล่มนี้ครับมีฮะ สองเล่มเนี่ย ผมพูดถึงเรื่องนี้ อันนี้น่าจะซ้ำลืมความภูมิใจและอัตตาของคุณซะตลาดไม่สนใจว่าคุณจะคิดหรือต้องการอะไร ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณฉลาดแค่ไหนตลาดก็ฉลาดกว่าเสมอครับนี่เป็นเรื่องจริงนะฮะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณฉลาดมากแค่ไหนตลาดก็ฉลาดกว่าคุณเสมอครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เขาก็คือนิสัยเขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมใครนะเวลาเพื่อน อ้าปากจะเตือนเนี่ยมันก็แย้งมาทันทีเลย แย้งมาทันทีเลยประมาณกูรู้กูรู้น่ะเนี่ย เราก็พยายามเตือนเรื่องการการเทรดการเล่นหุ้นนะแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ย ไม่ฟังอ่ะ วิธีการที่ต้องทำคือว่า <laughs> ต้องปล่อยให้ตลาดสอนเขาอะครับตอนเนี้ย เขากลัวตลาดมากเลยนะ <laughs> ราคาหุ้นวิ่งขึ้นก็ขายแหละกลัววิ่งลงนะครับก็ที่จริตจริตเสียจิตพังมากเลยก็ ก็ต้องพยายามบอกว่าให้มึงลองเขียนบันทึกการเทรดดูซิเป็นยังไงทำบัญชีซิเป็นยังไงครับ พยายามที่จะไกด์ไกลๆให้เขาคือจะไม่ไม่สอนเขามากก็แนะประมาณเนี้ย ถ้าเขาทำได้ก็ดีนะฮะ การมี ไอ คิว สูงกว่าปริญญาโท ไม่สามารถรับประกันความสำเร็จในตลาดหุ้นได้หรอกครับ ประมาณว่าความอัจฉริยะ การที่คุณเรียนเก่งสอบเก่งอ่ะมันไม่การันตีหรอกว่าคุณจะมาเทรดแล้วคุณจะได้ตังค์นะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ คือต้องต้องแยกให้ดีนะคือ คือไม่ความว่าไม่หมายความว่าคนที่เรียนสูงแล้วจะไม่สำเร็จนะไม่ใช่แต่ว่าประเด็นคือ คนที่เรียนเก่งๆนี่เนี่ย อีโก้มักจะสูงนะพออีโก้สูงนะเนี่ย พอมาเทรดแล้วมันจะล้มดังแล้วก็ ลุกไม่ขึ้นนะฮะ เพราะจัดหนักสู้คือคนที่มีอีโก้สูงมักจะสู้และพยายามพิสูจน์ตัวเองถูก ยิ่งพิสูจน์ตัวเองถูกนะยิ่งพังยิ่งเสียยิ่งเจ็บหนักครับ เวลาฟื้นมามันยาก แต่ว่า ถ้าคุณไม่เลิกล้มนะคุณกลับมาใหม่แล้วคุณเรียนรู้ความผิดพลาดได้นะ คุณไปได้ไวนะผมผมมั่นใจว่าคุณไปได้ไวเพราะว่า หัวคุณดีอ่ะ เพียงแต่คุณกระกระดุมเม็ดแรกผิดนั่นเองฮะ การเทรดมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรก็ตามที่มันเป็นไปตามทฤษฎีเป๊ะๆ psychology สำคัญนะ สุดท้ายคืออีโก้คุณนั่นแหละ ที่ทำให้คุณต้องเสียเงินก้อนใหญ่นะครับมันก็สอดคล้องกับ ไอ คิว สูงและเรียนเรียนสูงแหละเพราะว่า ยิ่งเรียนสูงยิ่งเป็นดาวเด่นเนี่ย มันมันพอมันโดนทำให้แพ้หรือเจออะไรที่มัน มันลดทอน ลดทอนความเชื่อมั่นตัวเองเนี่ยลดทอนอีโก้เนี่ยมันสู้แรงแล้วก็เจ็บหนักนะฮะ ไม่ทั้งหมดนะครับสำหรับ จิตวิทยาการเทรดของปู่นิวนะครับ ก็คาดหวังว่าหลายท่านจะได้ประโยชน์จากมันนะครับเท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ